สวัสดีครับรูปภาพในความทรงจำ อี พี ที่เจ็ดสำหรับวันนี้นะทุกคนก็เป็นรูปภาพของลูกชายผมนะครับทุกคนแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ของพี่ท่านนี้ด้วยเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาว่าช่วยถ่ายให้ดูตอนโตหน่อยได้ไหมคะนะครับผมก็รูปนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำอ่ารูปภาพในความทรงจำ อี พี ที่สี่ไปนะทุกคนก็อ่ามีคอมเมนต์นี้ขึ้นมานะครับทุกคนว่าอยากจะดูลูกชายของผมตอนโตนะครับก็ อี พี ที่สี่เนี่ยก็เป็นรูปผมกับลูกชายนะตอนที่อยู่โรงพยาบาลบางละมุงที่พัทยานะทุกคนที่ชลบุรีเนาะก็ อ่าได้มาเล่าให้ฟังว่าเออลูกผมคลอดตรงไหนอะไรยังไงทุกคนก็เลยมีรูปนี้มาเนาะก็คือตอนนั้นก็คือยังเด็กมากนะครับผมก็เป็นแรกเกิดเลยทุกคนก็เลยอ่ามีคอมเมนต์นี้ขึ้นมาเนาะว่าอยากจะดูตอนโตนะทุกคนก็รูปนี้เลยนะครับอันนี้ก็ถ่ายอ่ายังไม่ใช่ล่าสุดนะครับน่าจะเป็นรูปของปีที่แล้วเนาะก็คืออ่าลูกชายกับผมกับชุดอาข่านะทุกคนยังหล่อเลยนะทุกคนตอนโตขึ้นมาก็คือตัวใหญ่มากเลยนะแต่ว่าตอนที่คลอดแรกๆก็คือตัวเล็กมากเลยนะทุกคนเล็กโอ้โหเล็กมากก็ผมจำไม่ได้นะทุกคนว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะก็ ก็ก็คือแบบคลอดก่อนกำหนดอะทุกคนนั้นก็เลยตัวเล็กมากเลยนะก็คือตอนปีแรกสองปีแรกก็คือป่วยบ่อยมากป่วยถี่ๆอะทุกคนก็คือ สองสาม เดือนต้องไปโรงพยาบาล สองสาม เดือนต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทุกคนต้องดูแลอย่างดีมากเลยนะเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยทุกคนแล้วก็อ่าพอโตขึ้นมาอีกหน่อยนะทุกคนลูกผมเนี่ยตัวตัวใหญ่นะทุกคนอ้วนนะแล้วก็เวลาแบบไอ้ตรงช่องคอตรงเนี้ย ก็คือมันไม่มีที่ระบายทุกคนอันนี้ก็เป็นแผลหมดเลยนะก็คือแล้วก็ จะป่วยบ่อยมากนะลูกชายผมต้องดูแลเป็นพิเศษอ่ะเพราะว่าคลอดก่อนกำหนดนะทุกคน แล้วก็พอได้ประมาณอายุประมาณขวบกว่านะครับจะเกือบเกือบจะสองขวบเนี่ยผมกับ อ่าเฟิร์นก็ต้องมาทำงานที่เกาหลีนะทุกคนก็ฝากลูกชายผมเนี่ยเอาไว้กับพ่อตาแม่ยายให้ดูแลเนาะทุกคนได้เป่าเค้กกับลูกชายผมแค่อ่า ปีแรกเองเนาะก็คืออ่าขวบแรกเองนะทุกคนแล้วก็ วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็เป็นวันเกิดอ่าวันคล้ายวันเกิดลูกชายผมนะทุกคนครบรอบแปดขวบนะตอนนี้ก็คือโตมากคุยกันรู้เรื่องทุกอย่างทุกคนแล้วก็เก่งกว่าผมอ่ะ ก็คือ ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชอบทีมฟุตบอลนักเตะอะไรเงี้ยบางทีผมยังรู้จักไม่หมดเลยนะลูกชายผมยังรู้จักทุกอย่างนะแล้วก็เล่นเกม อาร์ โอ วี เติมนู่นเติมนี่ตัวนู้นตัวนี้อย่างเงี้ยก็คือ เราไม่รู้เรื่องอะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> ไม่มีเวลาเล่นด้วยแหละก็เลยไม่ค่อยได้ศึกษาด้วยอย่างเงี้ยบางทีก็คุยกับลูกชายไม่รู้เรื่องนะทุกวันนี้ก็คือเก่งกว่า เริ่มจะเก่งกว่าผมละก็คือไปดู YouTube มาอะไรเงี้ยก็มาถามพ่อว่าเออพ่อนี่คืออะไรยังไงรู้จักไหมรู้จักคนนี้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนบางทีนี่เราตามลูก เราตามลูกแทบไม่ทันเลยนะทุกคน ก็ ทุกวันนี้นะครับก็พยายามเรียกให้ผมกับเฟิร์นกลับบ้านอยู่นะทุกคนก็คือคุยกันทุกวันนะผมกับอ่า ผมกับลูกชายเนี่ยทุกคนพยายามจะคุยกันทุกวันนะก็คือคุยทางโทรศัพท์เนาะแต่ว่า ผมเนี่ยบางบางวันก็ไม่ได้คุยนะแต่เฟิร์นนี่ก็คือโทรคุยทุกวันนะทุกคนจนอ่าลูกชายผมบางทีก็ <laughs> พูดขึ้นมาว่าเออทำเมื่อเออเมื่อไหร่จะกลับบ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็ ไอไอที่อยากให้เรากลับบ้านนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนอยากได้ของเล่นนะอยากให้ซื้อของเล่นมาฝากเงี้ยแต่ว่าผมกับเฟิร์นก็ นานๆทีก็ส่งให้หรือว่าให้คนทางบ้านซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเราก็พยายามดูแลได้อ่าเราก็พยายามจะดูแลให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าเราก็ยอมรับในจุดที่ว่าเราไม่ได้ให้ความอบอุ่นหรือว่าเราไม่ได้ดูแลดีเท่าไหร่นะในหน้าที่ของพ่อแม่เนาะเพราะว่าเรามาหาเงินนะทุกคนเราก็ support ได้แค่ในด้านเรื่องการเงินเนาะแต่ไม่รู้ว่า อ่าเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันมันจะดีไหมอะไรเงี้ยต่อให้เรากลับบ้านนะแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยลูกชายผมนี่ก็คือไม่ได้อ่าแบบว่ายังไงไม่ได้รู้สึกว่าขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่ทุกคนเพราะว่าพ่อตากับแม่ยายทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะก็ต้องขอบคุณพ่อตากับแม่ยายด้วยนะที่ดูแลลูกให้ถ้าไม่งั้นผมกับเฟิร์นก็ไม่มีโอกาสที่จะ ที่จะได้หาเงินนะทุกคนแล้วก็ผมกับเฟิร์นก็พยายามจะหาเงินเร็วๆแล้วก็จะกลับแล้วนะทุกคนก็น่าจะกลับก็ปีสองปีนี่แหละก็พยายามจะกลับให้เร็วที่สุดเพราะว่าอ่าเราก็รู้เนาะลูกชายยังไงเขาก็อยากมีพ่อแม่เหมือนกันแหละเหมือนผมอะตอนที่ผมเป็นเด็กอะผมก็รู้สึกนะเพราะว่าผมไม่มีพ่อแม่ทุกคนผมก็รู้สึกว่าเออทำไมไม่มีพ่อแม่ว่าอะไรเงี้ยผมก็เลย พยายามจะรีบทำงานรีบเก็บเงินแล้วก็รีบกลับนะทุกคนก็สำหรับ รูปภาพในความทรงจำนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะทุกคนผมก็ไม่คาดคิดนะว่าจะมีคนสนใจขนาดนี้นะทุกคนก็รูปภาพในความทรงจำ อี พี ที่สี่ผมกับลูกชายเนี่ยก็มีคนเข้าไปดูกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน วิวแล้วนะทุกคนก็รู้สึกว่าดีใจนะไม่เคยคิดว่าจะมีคนดูให้ขนาดนี้นะทุกคนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆเนาะสำหรับรูปภาพในความทรงจำนี้เนี่ยก็อ่าก็อย่างที่บอกนะผมอยากจะทำคอนเทนต์แบบว่าต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเอออะไรที่เราทำได้ต่อเนื่องเรื่อยๆก็เลยอ่ามาเป็นรูปภาพในความทรงจำนะทุกคนก็ผมมีรูปภาพเยอะมากเลยนะทุกคนผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังด้วยทุกคนจะได้รู้จักผมมากขึ้นแล้วก็จะมาได้แล้วก็จะได้เล่าเรื่องเราให้ฟังนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับขอบคุณครับ